สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่มายนะคะ มีโจทย์ภาษาอังกฤษมาฝากนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบ TGAT กันนะคะ รับรองว่าฟังเทคนิคจากคลิปนี้เนี่ยน้องๆก็จะสามารถทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอนค่ะ
รอบนี้นะคะจะพามาดูบทสนทนาระหว่างเฮนรี่และลูคัสนะคะเฮนรี่เนี่ยจะต้องถามอะไรสักอย่างกับลูคัสอย่างแน่นอนเห็นไหมมีประโยคคำถามมีเครื่องหมาย question mark อยู่ด้านหลังประโยคนั่นเอง ส่วนลูคัสเนี่ย ตอบกลับมาว่าอะไรตรงนี้แหละค่ะสำคัญมากเลยคำตอบของลูคัสเนี่ยส่งผลต่อคำถามของเฮนรี่อย่างแน่นอนนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเฮนรี่ถามว่าอะไรก็มาดูที่ประโยคของลูคัสนี่แหละค่ะ ลูคัสตอบกลับไปว่า "That's a good idea." เฮ้ยเลิศเลยแก ไอเดียดีมาก เจ๋งมากเลย I could eat a horse เป็นสำนวนนะคะประโยคนี้ เป็นสำนวนแปลว่า เฮ้ย ฉันหิวมากๆ หิวจนแบบจะสามารถกินม้าได้ทั้งตัวอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเรามาดู choice กันดีกว่าค่ะว่า choice ข้อที่ 15 น่ะ มีอะไรให้เราเลือกบ้าง แล้วข้อไหนที่จะมาตรงกับคำตอบของลูคัสข้างล่างนี้ ไปดูกันค่ะ ข้อแรก to get something to eat ก็จะกลายเป็น Do you want to get something to eat? คุณอยากจะไปหาอะไรทานไหม หรือข้อที่ 2 Do you want to do something special? คุณอยากจะ ทำอะไรพิเศษพิเศษไหม หรือข้อที่ 3 Do you want to go shopping? คุณอยากจะไปช้อปปิ้งหรือเปล่านะคะ คุณอยากจะไปช้อปปิ้งไหม หรือข้อที่ 4 Do you want to finish our project? คุณอยากจะทำโปรเจกต์ของเราเสร็จไหมนะคะ ดังนั้นแน่นอน I could eat a horse ตอบกลับมาแบบนี้คำตอบของข้อที่ 15 ก็จะต้องเป็นข้อที่ 1 อย่างแน่นอนค่ะ Do you want to get something to eat? อยากจะไปหาอะไรทานไหมนะคะ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะสำหรับตัวอย่างข้อสอบในหนังสือเล่มนี้ ถ้าหากว่าน้องๆอยากจะฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมก็สามารถไปหาอ่านในหนังสือเล่มนี้ได้เลยค่ะ